จะรอให้มันขายดีแล้วค่อยผลิตไหม แต่ forecast ไปแล้วบางทีมันเพี้ยนได้ แต่เดี๋ยวมาม่าจะขึ้นราคาแล้วนะ <laughs> เขาจะขออนุมัติแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า demand มันหาย demand มันเพิ่มมาโดยทันทีเนี่ย กว่าคุณจะรู้คุณจะรอลองตัวเลขทางด้านบัญชี อย่างเก่งก็ปิดบัญชีภายใน15วันของเดือนถัดไปใช่ไหม <laughs> บางทีเดือนหนึ่ง แล้วคุณยังไง แล้วกว่าจะเปลี่ยนการผลิตอีกเดือนหนึ่งตกลงพอคุณผลิตเสร็จปุ๊บ <laughs> demand หายไปแล้ว การลดสต็อกใช่ไหมเพราะฉะนั้นระบบ supply chain เนี่ยเขามี collaboration ภายในก็คือการประสานงานร่วมกันทั้ง value chain อันเนี้ยเขาเรียกว่า internal collaboration จำไว้เลยครับ ถ้าคุณทำทางด้าน supply chain คำว่า S&OP จะเป็นอีก keyword หนึ่ง และทุกวันนี้พวก modern trade พวกกรณีซื้อมาขายไปเนี่ย ทุกที่ใช้ S&OP หมด McDonald Walmart McDonald เมืองไทยก็ใช้ เพราะว่า คุณจะเห็นว่า McDonald เขาจะมีการประเมินเรื่อง demand หรือ forecast ค่อนข้าง demand forecast เยอะมาก บางช่วงก็จะเห็นเลยว่า อย่างช่วงเนี้ย McDonald เห็นแล้วว่า demand ลด ทำไงต่อ ผลิตเยอะเหรอ เขาผลิตเยอะ เขา จะผลิตสู้ สู้ เพราะว่าอะไร เขาจะกระตุ้น เขาเป็นรายใหญ่ เห็นไหมกลยุทธ์ไม่เหมือนกัน บางคนก็สู้อ่ะ อ๋อก็โอเค ถ้าคุณจะบอก demand ลด ส่งเสริมการตลาดเลย ปูพื้น แจกแมคโดนัลล์วันละ1,000 ชิ้น คนไปเข้าคิวเหมือนสตาร์บัคจะเคยเห็นไหมวันหนึ่งผมไปสตาร์บัคเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว โอ้โห คนเข้าคิวประมาณ100กว่าคน ผมก็เดินไปถามรปภเกิดอะไรขึ้น เขาบอกอ๋อ วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แก้วละ100เกือบ200ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วกินกาแฟสองแก้วนะ ไปรออยู่ครึ่งชั่วโมงเนี้ย อย่างเงี้ยเขาเห็นว่าคือบางทีการทำ P เนี่ยมันไม่ได้มองแค่ตัว supply chain ไงฮะ S&OP มอง collaboration ภายในซึ่งมองครบกระบวนการเลย มอง marketing ด้วยมองเซลล์ด้วย งั้นบางทีผมบอกไงระบบ supply chain management คือการ ขี้ตู่ เพราะว่าเขาบอกอะไรนิยามเขาคือการ กระบวนการกลยุทธ์ในการ สนับสนุนการไหลของทุกอย่างในบริษัทนี้นะตะกี้เห็น flow ห้าสี่ตัวไหม ทุกอย่างหมดเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็น supply chain หมดเลย มันขี้ตู่ไหมไอ้คนตั้ง supply chain นี่โคตรเก่งเลย <laughs> เก่งมากผมชอบชอบนะมันกลายเป็นว่า หลังการผลิตเราอยู่ใน supply chain ด้วยตลกตลก แต่โลจิสติกไม่มีนะโลจิสติกไม่มีการผลิตพอโลจิสติกว่าด้วยเรื่องของการไหลสินค้าใช่ไหมพอ supply chain ปุ๊บเอาแล้วเรื่องความสัมพันธ์ละพอความสัมพันธ์ปุ๊บโอ้โหคุณ open เลยนะเพราะองค์กรมันมีความสัมพันธ์หมดทั้งภายในภายนอกตกลงทุกอย่างเป็น supply chain หมดเลย แต่ก็จริงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ แม้ทั้งตัว Apple เอง เขาก็บอกเขาเป็น supply chain corporate Amazon Walmart เขาบอกเขาเป็น supply chain corporate นะ เขาบอกเป็น International Supply Chain Corporate นะครับก็เป็นกระแสแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผมเร็วเวลา 15 นาที ท่านคงต้องหิวแล้วล่ะ ผมก็หิวเหมือนกัน โอเค <laughs> collaboration นะครับ มันคืออะไร มันคือความสัมพันธ์ แต่ผมอยากบอกยี่ดีกว่าว่า ไม่ใช่ว่าแค่ มองเห็น Data ร่วมกัน ไม่ใช่ว่าคุณ มีการแชร์ข้อมูลร่วมกัน แล้วเป็น collaboration ไม่ใช่นะครับ collaboration มันเป็นเรื่องของความรู้สึก การไว้วางใจกันนะครับ การแชร์ resource ร่วมกัน และ resource ที่สำคัญคือ resource ที่เรียกว่า data หรือ inventory ปัจจัยถ้าคุณดูเนี่ยใน collaboration หลายส่วนนะครับ คุณจะเห็นเลยว่ามักจะมองเรื่อง inventory หรือตัวสินค้าหรือ good เนี่ย ที่สามารถ support กับ demand ได้อย่างเหมาะสม งั้นตะกี้เห็นว่ามี CRM SRM VMI ECR เน้นแต่เรื่องของ สินค้าและบริการที่อยู่ที่ลูกค้าทั้งสิ้น งั้นถ้าเราจะทำ collaboration ให้เน้นอะไร ไม่ใช่เน้นเรื่องข้อมูล แต่เน้นเรื่องของการแชร์ สร้างและวิเคราะห์ข้อมูลการขายและสินค้าร่วมกัน นะครับ ซึ่งอันนี้คุณจะเห็นภาพชัดโดยเฉพาะเรื่องของโตโยต้า โตโยต้าเนี่ยจะแชร์แผน forecast การผลิตให้กับคู่ค้าเขาอย่างชัดเจน และคู่ค้า ก็ต้อง ผลิตส่งของให้มีคุณภาพและตรงเวลา เป็น zero error เพราะคุณได้ forecast แล้วนะ <laughs> ต้องตรงนะ ถ้าตรงก็จ่าย ถ้าไม่ตรงก็เรื่องใหญ่ เพราะเขาเป็น ตัวใหญ่ใช่ไหม big name นี่มันมีสิทธิ์เลือกได้เยอะ เพราะฉะนั้นในธุรกิจนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า collaboration นี่นะครับ จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เสมอกันนะ เอางี้ก่อนดีกว่านะ ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเชลซีนะ ไม่เสมอนี่แพ้ใช่ไหม <laughs> นะครับ collaboration เนี่ยถ้าเป็นในความเห็นของผมนะ ในความเป็นจริงที่เขาจินตนาการมันไม่จริงหรอก มันเกิดจากการความสัมพันธ์ร่วมกันที่มีคนหนึ่งอ่ะใหญ่กว่าเสมอ หาน้อยมากที่เสมอกันแล้วมาร่วมกัน เพราะใหญ่ทั้งคู่ดูคนไทยนะ มันต้องมีคนหนึ่งใหญ่กว่า แล้วเขาสามารถเอาความใหญ่นั้นน่ะ ไปครอบงำนี่พูดสุภาพมากนะครอบงำนะแต่จริงๆก็ขอร้องการบังคับเพื่อร่วมกัน ตัวอย่างเช่นโตโยต้าโตโยต้าใหญ่กับซัพพลายเออร์เยอะมากใช่ไหมฮะถ้าคุณอยากได้ลูกค้าถ้าอยู่ได้เขาดีๆ เรามาพัฒนาร่วมกัน ก็เหมือนกับตัว modern trade ทั้งหลายพวกเทสโก้พวกวอลมาร์ทอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็พบเขาเป็น คือไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นเทสโก้เป็นวอลมาร์ทเนี่ยเขาเครื่องมือคือ distribution channel หรือ marketing channel อยู่ในมือ เขามีอำนาจใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นการทำ collaboration ง่าย จริงไหมแต่ถ้าคุณเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ คุณจะทำ collaboration แล้วก็สมมติคุณเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมีสาขามา10สาขา คุณจะทำ collaboration แบบเซเว่นได้ไหม <laughs> 7,000 สาขาเห็นไหมมันต้องใหญ่พอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ก็ต้องขอให้มีความโปร่งใสมองการพัฒนาร่วมกันถ้าคุณเป็นรายเล็กสิ่งหนึ่งก็คือการร่วมมือกัน ที่เห็นภาพชัดที่เป็นคนไทยก็คือสหกรณ์ผมชอบไอเดียสหกรณ์มากนะปัจจุบันสหกรณ์เมืองไทยพัฒนาไปเยอะมาก แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการเกษตรเนี่ยแล้วมีทางกระทรวงเกษตรมีกระทรวงอะไรมาพัฒนาเนี่ยสหกรณ์เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำ collaboration ที่ดี แต่แปลกธุรกิจกลับไม่ค่อยมี collaboration คนมีการศึกษามากๆบางที collaboration ยากเนาะ <laughs> แปลกนะคนมีการศึกษามาก collaboration ยากคนที่มีการศึกษาไม่มากนะแต่มีความจริงใจเนี่ย collaboration ง่าย สหกรณ์ดังๆตอนนี้มีเยอะงั้น การผลิตต่างๆเนี่ยแล้วยิ่งถ้ามี ศูนย์วิจัยหรือมี พวกสถาบันต่างมาช่วยนะโอ้โหเขาไปโลดเลยเหมือนญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นก็มีญี่ปุ่นใช้วิธีนี้เยอะเลยคือรวมเป็นสหกรณ์แต่เขาไม่เรียกสหกรณ์เขาเป็นโอท็อปของเขานะ แล้วเขาก็มีคนมาช่วยทางด้านวิจัยการตลาดวิจัยทาง product แล้วเลือก ผมเล่าให้ฟัง SME ญี่ปุ่นเนี่ยดีมากเลยคือ ไม่มั่วเหมือนไทยนะแต่ไทยไปลอกเข้ามาคือในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยเขาจะมีผลิตภัณฑ์อยู่หลายตัวเขาจะให้มาโหวตนะ ให้เหลือไม่กี่ตัว แล้วถ้าโหวตเรียบร้อยแล้วก็มีหน่วยงานของรัฐภาครัฐและภาคการศึกษาสถาบันเนี่ยมาช่วยพัฒนาเพราะฉะนั้นในแต่ละหมู่บ้านท้องถิ่นจะมีเอกลักษณ์อยู่ไม่กี่ตัว ไม่ใช่คุณไปอำเภอกอไก่แล้วมีของฝากโอท็อปประมาณ800ชนิดแล้วมันจะ synergy ยังไง คุณพัฒนาก็ยากใช่ไหมฮะ ปัจจุบันคนไทยเริ่มมีแล้วเริ่มทำเป็นสหกรณ์ที่เป็นสิ่งร่วมกัน นะผมบอกว่าจริงๆตัวอย่างของการทำ collaboration ระดับล่างมีเยอะ แต่ทำไมยิ่ง โตยิ่งไม่ค่อย collaboration นะจริงไหม ยิ่งการเมืองยิ่งไม่ collaboration เท่าไหร่เลย <laughs> นะครับเดี๋ยวพูดแล้วมันโดนนะแบบเนี้ยผมไม่ใช่เสื้อเหลืองเสื้อแดงนะ โอเคครับก็เรื่องของ collaboration นะครับผมเหลือ10 นาทีพูดยาวต้องพูดเร็วๆแล้ว นะครับเรื่องของ collaboration เนี่ยมันมีอยู่3ระดับนะครับนี่ยกตัวอย่างให้ฟังคือมันเป็นโมเดลแล้วกันนี่โมเดลทางด้าน ต้นน้ำนะนี่เขาเรียกต้นน้ำนะครับจะมีเรื่องอะไรครับอันแรกคือเป็นโมเดลแบบ ต่างคนต่างอยู่อะครับอุยโทษ นะครับ ต่อมาก็เริ่มโมเดลที่มีความใกล้ชิดนิดนึงคือเขาเรียก เป็น cooperative อันนี้เห็นชัดก็คือการถ้าเป็นทางต้นน้ำนะก็คือการสั่งซื้อสินค้าธรรมดา หลักเกณฑ์ของ procurement ก็ชัดเจนเลยว่าคุณภาพดีหรือทำถูก ราคาต้องเหมาะสม แค่นั้นพอจบ เพราะฉะนั้นจะเป็น contract นะอันนี้เป็น relation ที่แบบ basic มากอันนี้เป็นที่นิยมใช้ทั่วไป 90% เป็นแบบนี้นะครับ ดีขึ้นมาหน่อยก็เป็น coordinator อันนี้มีการนั่นละมีการ แชร์ข้อมูลร่วมกัน มีการสัมพันธ์กันในแง่ที่ว่าโอเคมีการตั้ง budget มีการมาเสนอล่วงหน้าก่อนแต่ถ้าแบบสุดท้าย แต่สุดท้ายจะมีมาก ที่ผมยกตัวอย่างฟังตัวอย่างเช่นของทางด้านโตโยต้าเนี่ยครับระบบของโตโยต้าเนี่ยหรือระบบของวอลมาร์ทเนี่ยใช้วิธีนี้หมดคือมีการ แชร์ ข้อมูล budget ประจำปี